สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะเนาะกับชีวิตยายจ่อย <laughs> หลังจากยายจ่อยกลับมาจากสวิตเซอร์แลนด์เนาะ มาใช้ชีวิตอยู่บ้านนะคะ นี่เลยก็วิถีชีวิตของยายจ่อยนะคะ ก็ทำนานะคะทำนาปลูกผักเนาะ นี่เลยวิถี ธรรมชาติ <laughs> ธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะมาเดี๋ยวยายจ่อยพาไปดู อันนี้มีอะไรบ้างนะคะ มีพริกเนาะ มีถั่วนะคะ Stangenbohnen แล้วก็มีถั่ว แล้วก็มีผักเนาะทำเป็นแปลงแปลงแบบนี้ แล้วมีฟักทอง อืม ผักบุ้งจีนเนาะพี่น้อง ชมสวนยายจ่อยก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs> อยู่สวิตก็ทำสวน อยู่เมืองไทยก็ทำสวนค่ะพี่น้อง ก็จะรกๆหน่อยเนาะพี่น้อง มันก็จะประมาณนี้แหละธรรมชาตินะคะ ผักบุ้งจีน ผักเอ่อมังโกเนาะ มีอะไรนะ อันนี้คือ เออมะเขือเทศนะ แล้วก็ถั่วเนาะ แล้วก็นี่ปลูกกันเป็นแถวเป็นแนวไปนะคะพี่น้อง เนี่ยเลยกับวิถีของยายจ่อยก็มีอ่าฟักแม้วนะคะ แปลงนี้ก็ทำแบบนี้เลยนะคะ ก็ยังระเกะระกะอยู่เนาะ <laughs> ไม่เป็นที่เรียบร้อยใดๆทั้งสิ้นนะ เออ นี่นี่นี่พาไปดูลูกอีมุ่นจมป่าอยู่นะ ก็ติดลูกออกผลแล้วนะคะ นี่ลูกใหญ่ด้วยอ่าแถบนี้ก็มีพริกมีมะเขือนะคะ มีที่ว่างตรงไหนไม่ได้เลยยายจ่อย จอมจอมนะคะ ปลูกเป็นกระยุมกระยุมไปหนอ พี่น้องกับชีวิตวิถีชีวิตของยายจ่อยเนาะ หลังจากเอ่อสามปีแล้วที่ยายจ่อยกลับมาสามปีสามปีสี่ปีสินี่ เนาะก็มาเริ่มต้นทำแบบนี้แต่ยายจ่อยทำนา หลายไร่นะ หลายไร่ ก็ทำนาหลายที่หลายแปลงแหละ แต่ตอนนี้ก็พักผ่อนสมองก็มานี่กระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบเนาะ แนวนี้ก็เริ่มละ เริ่มจะถากไปถึงนู่นแล้วเนาะ อ่า ตรงนี้ก็แตงนะคะ แตง เนาะไปฝั่งนี้ดีกว่า อ่า มีต้นฝักขี้กาเนาะ มีเอ่อ อะไรนะ ผักเคลไดโนเสาร์นี่ก็ต้นผลไม้นะคะ นี่เราก็ไปกันอย่างรวดเร็ว นี่ชมสวนยายจ้อยยามเช้าค่ะนะคะ นี่ก็เป็นแตงเนาะนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะยายจ่อยก็ปลูกไปเรื่อยๆเนาะพาชมสวน อันนี้ก็จะเป็นถั่วนะคะถั่ว ถั่วฝักยาวค่ะ ก็ปลูกเอาไว้เนาะ มีกะหล่ำปลีนะคะ ดอกดาวเรือง ต้นผลไม้ยายจ่อยก็มีหลากหลายนะ ปลูกไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ก็ประมาณนี้เลย ยายจ่อยเงียบหายไปนานนะคะ ก็ยุ่งยุ่งยุ่งวุ่นวายอยู่กับเทือกสวนไร่นา แล้วก็การปรับตัวการใช้ชีวิตแล้วก็งานการเนาะตรงนี้ก็จะรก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 เกาะนี้นะคะ กรวยนะ นี่ ตรงนี้จะเป็นที่บ้านน้อยนะคะ ไม่ใช่บ้านใหญ่เนาะ จะเป็นที่บ้านน้อย บ้านสวนของยายจ่อยแหละ โอ้ย แล้วก็มีตรงนี้มีอะไรเอ่ย โอ้ยนะเหนื่อย <laughs> เหนื่อยค่ะ มะเขือนะมะเขือมะเขือมะเขือ ดกสะด้วย กินไม่ทันค่ะพี่น้องค่ะ ใครอยากกินมาเอาไปกินนะ นี่มะเขือ ส่วนตรงนี้ก็มุมนี้ก็ยังมีพริกนะคะ พริกพริกแล้วก็มะเขือนะคะ ป่ามะเขือ นู่นยาวไปถึงนู่นแหละนะ เก็บได้หลายโลอยู่นะ ป่ามะเขือ ดกนะเนี่ยจะว่าเขาไป เขาก็ดกนะ นี่เนาะ ดูสิ เออ เนาะ ปลูกไปเรื่อยค่ะยายจ่อยปลูกไปเรื่อยนะ ตรงนี้ก็เป็นพริกยังได้ไม่เสร็จเลยนะคะ ไม่เคยไม่ได้ได้ด้วย ส่วนมุมนี้นะพี่น้องยายจ่อยก็ปลูกข่านะคะ ข่า ปลูกข่าเอาไว้เนาะ ข้างคันที่คันแดนคันเขตอะไรประมาณนี้ล่ะ ก็นี่ ข่า แล้วก็มอเตอร์ไซค์คู่ใจ <laughs> ก็มีประมาณนี้ แล้วตรงนี้นะคะ ซุ้มนี้เนาะ ก็เป็นมะระนะคะ พี่น้องมะระเนาะมะระแล้วก็บวบ โอ้ยปลูกสารพัดนะอุ้ยบวบงูได้กินแล้วอุ้ยมีหลายลูกด้วยโอ้ยได้กินแล้วได้กินแล้วโอ้โหหลังจากที่รอมานานนะ มีบวบเหลี่ยม บวบงูเนาะ โอ้ได้กินแล้วเธอติดลูกแล้วอ้าวโหอีโนนลูกเบลอเบล่าเลย นะ นี่แหละสำหรับยายจ่อย <laughs> ก็ปลูกไปเรื่อยนะปลูกไปเรื่อย เนาะ แล้วก็มุมนี้นะคะมุมนี้ บ้านสวนของยายจ่อยยายจ่อยก็ปลูกข่าไว้ ปลูกข่า ตลอดแนวนี่เราดูสิข่าพระเจ้าจอร์จสุดยอดมาก เนาะริมป่าข้าว ข้าวก็กำลังจะออกก็ข้าวยายจ่อยนี่แหละ นะ ทำหลายแปลงก็ <laughs> ไปดูทางโน้นบ้างทางนี้บ้างเนาะ พี่น้องชีวิต นี่กระชายนะนี่คือต้นกระชายนะคะพี่น้องบางทีอาจจะมืดๆไปบ้างแต่ก็นะก็แสงมันย้อนแสงเนาะแล้วก็ความสว่างไม่เพียงพออ่ะมุมนี้บางทียายจ่อยก็ถ่ายย้อนแสงแหละพี่น้องเอ้ย หายไปนานเลยนะคะ พี่น้องก็คิดถึงคิดถึงนะ ส่วนมุมนี้เนาะพี่น้องยายจ่อยก็ไปขุด เง่าไผ่นะมาชำไว้ นี่เธอก็เริ่มแตกแล้วนะคะ ขุดเง่าไผ่มานะชำส่วนนี้เป็นเง่าโจดไผ่ป่าหรือไผ่อะไรสักอย่างหนึ่งยายจ่อยสั่งมาจากอินเทอร์เน็ต จากเอ่อทางภาคอีสานแหละนะ นี่ก็เอามาชำไว้นะคะ ส่วนขายยายจ่อยนี่โอ้โหปลูกทิ้งปลูกขว้างเอาไว้ดูมันงามมากแล้วก็เยอะมากนะ เดินมาทะลุตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านบริเวณนี้ยายจ่อยก็ปลูกข่านะคะปลูกข่าหมดเต็มพื้นที่นี่แหละ ปลูกไปนะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องคะสาเหตุที่ยายจ่อยเงียบหายไปนานก็บรรยากาศแบบนี้ประมาณนี้เลยนะคะพี่น้องวันนี้ก็มาทำคลิปลงสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะต่อเติมนะคะ ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะกับวิถีชีวิตของยายจ่อยนะคะก็ จะเริ่มอัปเดตอัปเดตชีวิตในบางสิ่งบางอย่างบางช่วงบางตอนแล้วล่ะโน่นนะยายจ่อยไปสุดนู่นนะ แล้วก็สุดริบๆนู่นเลยนะพี่น้อง เนาะเอาละค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ยายจ่อยก็ เออเอามาให้ชมประมาณนี้ก่อนเนาะ เพราะว่ามาดามสวิตตกสวรรค์ <laughs> กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านนะแต่ไม่ได้เลิกกับสามีนะคะพี่น้อง เนาะกลับมาเลี้ยงหลานค่ะนี่ละเลี้ยงหลานของยายจ่อยแล้วก็กลับมาทำไร่ทำนาแล้วก็เริ่มดำเนินการงานต่างๆมาได้สามปีเข้าปีที่สี่แล้วนะคะจะเข้าปีที่สี่แล้วเนาะที่ยายจ่อยเงียบหายไปโอเคเนาะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ ยายจ่อยก็ขอจบไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ